สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Wireless Pro นะครับ หูฟังบลูทูธไร้สายแบบโปรนะครับ สามารถเปิดเพลง ดูหนังเล่นเกมอะไรได้หมดเลยนะครับ เสียงคมชัดใสนะครับ ได้ยินถึงรูหูแน่นอนครับ จุดเด่นของมันนะครับ คือนี่ครับ ก้านนะครับ สามารถกดสัมผัสเป็นฟังก์ชันเปิดปิดคลิปวิดีโอหรือเพลงได้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ คลิปวิดีโอก็จะเล่นนะครับ กดอีกครั้งนะครับ ก็จะหยุดนะครับ สามารถกดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ว่าจะหูซ้ายหรือหูขวา และที่สำคัญนะครับ สามารถกดเล่นรายการถัดไปได้นะครับ กดสามครั้งครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเล่นคลิปถัดไปนะครับ หรือจะกดย้อนกลับก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ สามครั้งเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็จะย้อนกลับมาเพลงเดิมนะครับ เป็นคลิปเดิม เสียงดังฟังชัดมากนะครับ นี่ครับ กดเพิ่มเสียงไปเลยครับ เต็มสุด แม็กซ์สุด นี่ครับ ได้ยินไหมครับ ดังออกมายันนอกหูฟังเลยนะครับ เป็นดีไซน์สวยหรูแนวมินิมอลมากนะครับ มีให้เลือกถึงหกสีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทัก inbox เพจหรือลิงก์เว็บบนแคปชั่นโพสต์นะครับ รีบหน่อยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณมากครับ